สวัสดีครับหมูทดลองนะครับ วันนี้ไปเซ็นทรัลมานะครับ ผมได้ไอ้นี่มาครับเร็ว NIKKO นะครับ Thermoware นะครับ ถ้วยกาแฟนะครับ เขาบอกว่าน้ำร้อนหรือน้ำเย็นเนี่ยอยู่ได้นานนะครับผม ราคา 250 บาทนะครับที่เซ็นทรัลนะครับ จริงๆแล้วผมอยากได้ thermo นะครับ แต่ว่าราคามันแพงนะครับ คือ 300 อันนี้มันเป็น 320 มิลหรือ 350 มิลเนี่ยครับอันนี้ 250 บาทนะครับ ของ thermo เนี่ย 600 กว่าบาทนะครับ ผมก็เลยซื้ออันนี้มานะครับผมได้ชงกาแฟไว้แล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่หอมครับ ตอนนี้เวลา นาฬิกามีอยู่แล้วนะครับ อีก 15 นาที 2 ทุ่มนะครับ อันนี้คือเป็นน้ำร้อนนะครับ แบบเดือดๆนะครับ ชงกาแฟไว้ เดี๋ยวมาดูซิว่าสักทิ้งไว้สักชั่วโมงนึงเนี่ย มันจะร้อนขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนนะครับ เพิ่งชงมาใหม่ๆนะครับ โอเคครับ รู้แล้วครับว่า <laughs> มันร้อนขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งมาดูนะครับ ว่ายังร้อนอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ ผมกินไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดฝาดูนะครับ อ๋อตรงนี้ครับผิดด้านนะครับ เห็นควันป่ะเนาะโอ้มีควันอยู่นะครับ เห็นแวบๆยังมีควันขึ้นอยู่นะครับ รู้เลยว่ามันมีไอนะครับ ยังร้อนอยู่ครับ แต่ว่าอุณหภูมิมันลดลงนะครับ แต่ยังร้อนอยู่ครับ โอเค ใช้ได้เลย มันควรจะร้อนกว่านี้หน่อยนะครับ เพราะว่าผมปิดฝาไว้ตั้งนานแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ โอเค ใช้ได้ครับผม Coffee Cup Stainless Steel Thermo นะครับ ซื้อที่เซ็นทรัลครับ 250 บาทนะครับ แต่บางทีมันไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาเซลล์อยู่ครับ คือเขาจะ low stock อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้น แต่ว่าคุ้มครับ ได้ซื้อมาแล้ว ได้กินกาแฟร้อนๆตลอดเวลานะครับผม เยี่ยมเลยครับผม วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย